มาดูอีกข่าวหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องอันนี้ต้องถามคุณป๊อปเอาไหม
เอามาจากไหนก่อน
<laughs> เออตอนเห็นเราก็รู้สึกว่าเอามาจากไหนก่อน
เมื่อวานผมเห็น แฟนเพจหนึ่งในประเทศไทยเล่น
อืม อื
ซึ่งเป็นเพจดังแต่ไม่ได้เพจกีฬา
ม <laughs> อืม
นะครับเอาไปลงแล้วคนก็เชื่อ
แล้วก็แชร์กันไป
แฟนแมนยูก็ไปคอมเมนต์เต็มเลยว่าโอ้โรนัลโดจะ comeback รอบ3ผมย้ำอีกทีนะฮะข่าวพวกนี้ไม่มีใครรู้ผมยังรู้ไม่จริงเลยต้อง
เออเออ
ถามลูกเขา
ใช่ว่ายังไง
ชื่อปอ
<laughs>
ถามแอดมินปอได้ว่าโรนัลโดจะ comeback รอบ3หรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันกระแสมันคงเรือนนะคงมีคนรักเขาเยอะแหละครับหลังจากเมื่อวานนี้
อืม
เราก็นำเสนอไปแล้วเขา strike เรื่องของซาอุดีอาระเบียเนาะก็พูดย้อนกลับไปนิดเดียวคือเขาไม่พอใจการเสริมทีมของอัลนาเซอร์ว่าได้เงินทุนจากรัฐบาลมาน้อยกว่าผู้เอาอิติฮัดอัลฮิเราทีนี้ก็คือทะเลาะกันยกใหญ่ไม่เคยเห็นโรนัลโดไม่เล่นบอลนะครับเอางี้ดีกว่า นะครับถ้าเราจำมาได้นะครับอันนี้พูดด้วยความเคารพนะครับผมเคยเห็นแค่2ครั้งในอาชีพการค้าแข้งของคริสเตียโน่นะที่เขาขอไม่ลงสนามเองอะครั้งแรกเลยคือเขาขอ เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกลับไปหาคุณพ่อเขาเพราะคุณพ่อเขาเสีย
อืม
ที่เป็น alcoholism กับรอบที่2เนี่ยที่เจอลิเวอร์พูลไงฮะ ที่ลูกเขาเสียครับจำได้ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อ่าจำได้
โรนัลโดเป็นคนที่ ไม่มีทางพลาดการแข่งขันนะครับมันต้องเป็นเรื่องครอบครัวเขาอะ
อืม
แต่ครั้งนี้เขา strike ทุกคนก็เลยมั่นใจว่าเขาต้องสุดๆแล้ว กระแสมันก็เลยโยงกลับมาที่แมนยูไนเต็ดว่าคาริกคุมอยู่จะเอามาเป็นรอบ3หรือเปล่านะครับแต่ว่าล่าสุดก็มีการคุยกันนะครับ จากทีมทอล์กนะครับทีมทอล์กก็เหมือนรายการวิทยุแบบนี้นะว่า
อืม
คงจะยากมากครับที่โรนัลโดจะมาแมนยูไนเต็ดแล้วแมนยูจะเอานะเวลานี้เพราะว่าบอร์ดบริหารก็ปั้นเด็กอยู่
ค่ะ
นะครับค่าฉีกสัญญาอยู่ที่43ล้านปอนด์นั้นเป็นเรื่องจริง
อืม
นะครับ40ปีฮะโรนัลโดจะเลิกอีกแล้วนะครับแหมใครเชื่อข่าวนี้ก็
<laughs>
ต้องเรียกได้ว่าเชื่อคนง่าย <laughs> ไป
แต่ก็เล่าให้ฟังแล้วกันเห็นว่าเดี๋ยวคนจะเห็น
เล่าให้ฟังว่าเป็นกระแสนะครับ
เดี๋ยวป๊อปขอเมื่อกี้แป๊บนึงไปหามาแล้วมันไม่ใช่คัพไทยค่ะมันคือการที่
อะไรฮะ
เมื่อกี้ที่เราคุยกันเรื่องเกยีใช่ไหมก็คือการที่เกมแรกก่อนเกมแรกอ่ะไม่ได้ลงเหมือนเพิ่งย้ายมาแล้วไม่ทันเพราะฉะนั้นเกมที่2ก็คือเหมือนลงทะเบียนไม่ทันนั่นแหละก็คือไม่สามารถ register ไม่ทันนะคะอ่ะหาให้
ใช่ฮะ ครับ ครับ register ไม่ทันนะฮะ แต่สมัยก่อนมันมีฮะครับไทยฮะ
ใช่เมื่อก่อนมันมีแล้วก็ยกเลิกไปนี่แหละที่เอ็ดดี้ฮาวบ่นว่า
ก็คือใช่ ยกเลิก
<laughs> ทำไมล่ะ
ทำไมเซเมนโยเล่นให้บอลหมัดแล้ว
เออ
ทำไมเล่นให้อาร์เซนอลเล่นให้แมนซิตี้ได้ล่ะ
เล่นให้แมนซิตี้ได้ใช่
แล้วยิงด้วย
ใช่ใช่แต่ว่าเกมไม่ได้เพราะว่าเกมแรกอ่ะเขาไม่ได้ลงเกม 2ก็คือลงไม่ได้นะคะอืม
โอเค ได้ครับ ชัดเจนขอบคุณมากนะครับทีนี้เรื่องของมาคัสแรชฟอร์ดครับ มันมาค่อนข้างชัดว่าไม่กลับ เขามีความสุขมาก happy กับกาตาลันนะครับเจอร้านแล้วนะครับ
อืม ทำไมอ่ะ
เจอร้านแล้ว
<laughs> ป๊อปนี่ก็แซะไม่เลิกนะเรื่องแรชฟอร์ด
ได้ล้านแล้ว
ร้านมันก็มีอยู่เยอะแยะแต่เขาว่าไม่อยากกลับอยู่แล้วสำหรับแรชฟอร์ดนะคะ
ได้ล้านแล้ว แล้วก็มีความสุขเล่นกับลามินยาเมา
เออ
มีส่วนร่วมในการยิงประตูแทบจะทุกเกมเลยนะครับแมนยูไนเต็ดต้องรับข้อเสนอ
อืม
26 ล้านปอนด์ถ้าหากว่าบาร์เซโลนาจ่าย
อืม
แมนยูมีหน้าที่ต้องรับเพราะว่านักบอลไม่อยากกลับ ต่อให้เป็นคาริกแรชฟอร์ดก็ไม่กลับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็
นี่ยังไงก็ไม่กลับไปแล้วไปเลยไม่มาไม่เอาแล้ว
ไม่กลับ แล้วเหมือนกับว่าเขาพูดชัดเจนว่าเขาอยากไปหา culture ใหม่ๆครับมันไม่ใช่แค่ฟุตบอลนะครับเขาบอกนั่นนะเขาเรียนรู้ภาษาใหม่อยู่ฮะ
อ่า
กับ Spanish นะครับก็เลยแบบมีความสุขมาก
เรียนเร็วเหมือนเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไหมคะ
ก็น่าจะสู้ไม่ได้เพราะไม่ได้พูด
<laughs> เรียนเร็วขนาดนั้นไหมคะ
<laughs>
ทีนี้มาดูนี่เป็นข่าวกอกแนว gossip นะคะ
ครับ
เป็นเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่
มาที่อุสมาเน่ใช่ไหมฮะ
ยังไงเอายังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเรื่องนี้
อ้าว
<laughs> มีอยู่ดีมีกระแสข่าวตอนนี้คือแมนยูก็มีกองกลาง
เออ
เป็น list หางว่าวเลยแหละครับ
ค่ะ
ผมว่าถ้าเป็นอันนี้มันเป็นข่าวลือนะครับเรื่องมาอุสมาเน่เพราะว่าถ้าหากคนที่แมนยู scout จริงในวูฟนะ
Keep going,
อืม
คือ
and I deserve to be here. So now I'm
ชาวโกเมส
อืมอื ม
showing what I can do.
อันนั้น scout ชัวร์เป็นเด็ก
And is the manager allowing you to play with a lot of freedom?
ที่ แมนยูตามมานานแล้ว
Yes, 100% Does.
ก็เอาเป็นว่า
He tells me to express myself, be brave 1v1,
ใน ซัมเมอร์เนี้ย ปีศาจแดงซื้อ กองกลางได้แน่
and I feel like I do that now.
2 คน 1 elite 1 ดาวรุ่ง
And I know it's going to be difficult if
ค่ะ
ให้รู้ไว้
you want to stay in the Premier League
ได้เลยว่า
อืม
this season, but
ได้เลย
ซื้อแน่นอน
despite the betterment
1 elite ก็
year?
3 คนนั้นเอาได้ใครล่ะ
Again, got that.
ว่าจะได้ใครนะฮะ
ลองดู ใช่
แต่อีกคนนึงก็จะเป็นพวกดาวรุ่งคงไม่ซื้ออายุเยอะแล้วล่ะครับเช่นเดียวกับโกเลสกาก็ไม่น่าจะจริง
อืม
นะครับแต่วูฟเนี่ย
โหโคเลสกามีข่าวจริงดูจริงจังมากเลยนะ
Keep going, and I deserve to be here.
กับแมนยูไนเต็ดเหรอฮะ
So now I'm proving and
เออ
ก็น่าจะทุก ทีมนะครับเพราะ
showing what I can do.
อ๋อ
ว่าเขาน่าจะออก
And is the manager allowing you to play with
อืม
โอ้แต่โกเลสกามานี่นะ เดินผ่านสโมสรฮะแล้วก็ชี้ไปได้เลยว่านู่น nurse room อยู่นู่น
<laughs> ห้องพยาบาลเออ
ไปห้องพยาบาล
พอมาเป็นผอโรงพยาบาลคนใหม่ไหม
ไป first aid ได้เลย
<laughs>
นะครับเพราะว่าเขาเจ็บบ่อยมากๆ